ปั๊ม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 อย่าลืมอ่านคำเตือนหน้าคลิปนะจ๊ะ
เขาว่ากันว่าผู้ชายเนี่ยถ้าไม่ตายอย่างชายอกสามศอกก็ต้องได้ลองเป็นเฟมบอยดูสักครั้ง ความสวยความงามเป็นเรื่องปัจเจก ดังนั้นใครจะปฏิเสธได้กันว่าผู้ชายใส่กระโปรงลูกไม้และหูแมวนั้นไม่น่ารัก วันนี้กับ Cliché Context เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่มีความสำคัญกับมวลมนุษยชาติเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดสำคัญของอารยธรรมมนุษย์ที่สมควรที่จะได้รับการสลักลงบนแผ่นทองคำที่ถูกส่งออกไปนอกทางช้างเผือกกับ Voyager อย่าไปเชื่อมันมากไอ้เหี้ยนี่มันเพ้อเจ้อเฟมบอยของที่อยู่คู่วงการอนิเมะมังงะและคอสเพลย์กันมาอย่างยาวนาน แต่ในช่วง สองสาม ปีหลังเนี้ยดูจะได้รับความนิยมมากขึ้นเป็นพิเศษ วันนี้ใน Cliché Context เราก็เลยจะมาพูดคุยกันว่าเฟมบอยสาวดุ้นแทรปหรือว่าการแต่งหญิงเนี่ยมันมาจากไหน และทำไมถึงมีคนจำนวนมากที่ให้ความนิยมกับมัน เรามาเริ่มกันด้วยการจำกัดความกันสักหน่อยว่าเฟมบอยแต่งหญิงแทรปหรือสาวดุ้นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง สาวดุ้นเนี่ยถ้ามองก็คือตามชื่อเลย สาวที่มีดุ้นจบ ซึ่งก็ใช้ตามความหมายเดียวกับ trap ในภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นชื่อเรียกแบบเดียวกันของทางอเมริกานะ โดยคำนี้มักจะถูกใช้ในบริบทของการเรียกตัวละครอนิเมะที่มีความน่ารัก มีความเป็นผู้หญิงเยอะๆ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเป็นผู้ชาย เราไม่แน่ใจว่าชีวิตจริงมีคนเรียกกระเทยหรือว่าผู้หญิงที่เป็น trans ว่าเป็นสาวดุ้นไหม เพราะส่วนตัวไม่เคยเจอ แต่ตอน search ความหมายเนี่ยพบว่าบางคนเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ใช้ในเชิงเหยียดได้ ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าเราคุยกันแค่ในขอบเขตของอนิเมะและสื่อแฟนตาซีเท่านั้น จริงๆ ในญี่ปุ่นเนี่ยมีชื่อที่เอาไว้เรียกตัวละครแบบนี้โดยเฉพาะที่เรียกว่าโอโตโคโนโกะที่ออกเสียงแบบเดียวกันกับโอโตโคโนโกะที่แปลว่าเด็กผู้ชายหรือว่าลูกชาย แต่เปลี่ยนคันจิตัวหลังเป็นมุซุเมะที่แปลว่าเด็กผู้หญิง ซึ่งแปลตามตัวก็คือลูกสาวผู้ชาย ส่วนคำว่าเฟมบอยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคำที่มาจากอีก category หนึ่ง โดยเริ่มจริงๆคำนี้เป็นคำดูถูกที่เอาไปเรียกผู้ชายที่ทำตัวไม่สมกับเป็นผู้ชายในฝั่งอเมริกา แต่พอมาถึงยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยคำนี้ก็กลายเป็นคำที่เป็นกลาง และเป็นเพียงคำที่เอาไว้เรียกผู้ชายที่แต่งตัวหรือวางตัวในท่าทีที่เป็นผู้หญิง ซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเพศสภาพของคนคนนั้นแต่อย่างใด ขอแค่แต่งตัวเป็นผู้หญิงและมีลูกป๋องแปงไม่ว่าจะชอบผู้หญิงชอบผู้ชายหรือเพศอะไรก็ตาม ล้วนก็สามารถอยู่ใน category นี้ได้ feel feel เดียวกับ drag queen หรือว่า drag king ทุกวันนี้เนี่ยคำว่า femboy กลายเป็นคำเรียกรวมๆของวัฒนธรรมการแต่งหญิงเพื่อให้ง่ายต่อการพูดคุย และสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อาจจะมีการใช้คำว่าโอโตโคโนโคกับคำว่า femboy สลับไปสลับมา ก็คือโดยความหมายมันเหมือนกันนั่นแหละ แต่แค่ที่มามันคนละที่เฉย แล้วโอโตโคโนโกะหรือว่าเฟมบอยเนี่ยมันมาจากไหนกัน คำถามนี้เนี่ยเราสามารถแยกคำตอบออกเป็น สอง ฝั่งได้ ซึ่งก็คือฝั่งตะวันตก และก็ฝั่งตะวันออก โดยเราจะเริ่มจากฝั่งตะวันออก ซึ่งก็คือญี่ปุ่นกันก่อน เตือนกันก่อนว่าจะมีการพูดถึงเรื่องเพศ ทั้งชายชายหญิงหญิงชายหญิง และการแต่งตัวข้ามเพศ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเล่าถึงในแง่มุมของประวัติศาสตร์และการทำความเข้าใจกับบริบทของหัวข้อเฟมบอยของเราในวันนี้เท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้เป็นการหาข้อมูลของคนเพียงคนเดียวและเล่าถึงประสบการณ์ของเราเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นหากมีข้อไหนผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ วัฒนธรรมการแต่งหญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่มายาวนานมากๆในญี่ปุ่น ถอยกลับไปที่วัฒนธรรมของการแสดงคาบุกิในยุคเอโดะ โดยเดิมทีเนี่ยการแสดงคาบุกิอันแรกนั้นถูกก่อตั้งโดยคุณอิซึโมโนะโอคุนิ สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับคุณโอคุนิเนี่ยมีน้อยมากๆ แต่ว่า fun fact ก็คือ คำว่าอิซุโมะเนี่ยไม่ใช่ชื่อของเธอ แต่เป็นชื่อของเมืองที่ศาลเจ้าที่เธอประจำอยู่ ส่วนชื่อโอคุนินั้นก็เป็นชื่อที่มาจากเทพประจำเมืองอิซุโมะ ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยก็เลยทำให้นักวิชาการบางคนเนี่ยคิดว่าอิซุโมะโนโอคุนิเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชื่อจริงๆของเธอด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นเพียงเหมือน stage name ของเธอเฉยๆก็ได้ เพราะว่าเอกสารที่หลงเหลืออยู่มานั้นเนี่ยมีแต่บันทึกของขุนนางชั้นสูงที่เคยไปดูเธอแสดงคาบุกิเท่านั้น จริงๆแล้วคณะละครคาบุกิเนี่ยไม่ได้ถูกคิดค้นโดยคุณโอคุนิ แต่ว่าคุณโอคุนินั้นก่อตั้งคณะละครคาบุกิอันแรกที่มีการบันทึกขึ้นมา คณะละครคาบุกิโอคุนิถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงต้นของปี หนึ่งพันหกร้อย ในตอนนั้นนักแสดงในคณะโอคุนินั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมด โดยนักแสดงเหล่านี้เนี่ยก็มักจะมาจากผู้หญิงชนชั้นล่างที่เป็นโสเภณีหรือว่าไม่ได้แต่งงาน หรือว่าเป็นคนที่ถูกไล่ออกจากสังคมอะไรทำนองนี้ โดยคณะละครเนี่ยก็เริ่มจากการแสดงข้ามถนนก่อน จริงก็คือข้างแม่น้ำนะ แต่ได้รับความนิยมมากจนได้ไปแสดงในวังให้ผู้หญิงชนชั้นสูงดู และในเวลาต่อมาเนี่ยก็ถูกจ้างไปเล่นในย่านโคมแดง โดยในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนักแสดงก็จะมีการไปต่อกับผู้สนับสนุนที่ยินดีจ่าย แต่เพราะว่านักแสดงเหล่านี้นั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ผู้ชมหลายคนเนี่ยก็เลยจะมีการต่อยตีเพื่อแย่งตัวนักแสดงหลังละครจบ และก่อความวุ่นวายอย่างมาก ทำให้ในปี หนึ่งหกสองเก้า เนี่ยรัฐบาลโชกุนในยุคนั้นจึงสั่งแบนผู้หญิงจากการแสดงละครคาบุกิ และให้ผู้ชายมาเล่นแทนทั้งหมด คณะละครคาบุกิชายล้วนในสมัยนั้นเนี่ยจะเรียกว่ายาโร่คาบุกิ ซึ่งก็คือแปลว่าคาบุกิผู้ชาย เพราะว่าก่อนหน้านี้คาบุกิเนี่ยถูกแสดงโดยผู้หญิง โดยคณะนักแสดงชายเนี่ยก็มักจะใช้เด็กผู้ชายที่เรียกว่าวากาชุ ซึ่งเป็นชื่อเรียกของเด็กฝึกเนี่ยมาเล่นเป็นผู้หญิง บทตัวผู้หญิงนั้นถูกเรียกว่าอนนากาตะหรือว่าตัวนางนั่นเอง การใช้วากาชุเป็นตัวนางนั้นก็นับว่าประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าออกมาเหมือนผู้หญิงจริงๆ แล้วก็เลยเกิดปัญหาแบบเดียวกับตอนที่มันเป็นนักแสดงหญิง ก็คือเกิดการต่อยตีกันแย่งตัวนักแสดงหลังการแสดงจบ ด้วยเหตุนี้เนี่ยในปี หนึ่งหกสี่สอง เนี่ยรัฐบาลก็เลยบอกว่างั้นเราก็แบนคาบุกิที่มีบทผู้หญิงไปเลย แต่นั่นก็ทำให้บทละครที่ออกมาหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าให้ตัวละครชายสองคนมาแสดงบทรักกันบนเวทีอยู่ดี สุดท้ายรัฐบาลก็เลยต้องปลดแบนในเวลา สอง ปีต่อมา เอาจริงๆคือตรงนี้แม่งตลกมากเลยคือตอนแรกเนี่ยนักแสดงผู้หญิงสวยเกิน คนก็เลยตีกันเพื่อแย่ง รัฐบาลก็เลยบอกงั้นเอานักแสดงผู้หญิงออกไป คณะคาบุกิก็คือแบบว่าอ่ะได้ งั้นกูก็เอาผู้ชายมาเล่นละกัน แล้วก็เจอปัญหาเดิม รัฐบาลก็เลยบอกว่า งั้นเอาบทตัวนางออกไป แก๊งคาบุกิก็แบบ แต่ก็ก็เรื่องรักๆใคร่ๆมันขายได้อะงั้นกูก็เลยเขียนบทชายชายให้ซะเลย ทีนี้พอเป็นตัวพระกับตัวพระ คือสมัยนั้นเนี่ย ตัวนางจะมีบทนุ่มๆ มีความเขินอาย แต่พอเป็นตัวพระกับตัวพระก็คือแซบนัวเลยจ้ะ รัฐบาลก็เลยใจแตกเลย สุดท้ายก็เลยต้องปลดแบน แต่ก็เอาคืนมาก็ยังสั่งนะว่าคนที่เล่นเป็นตัวนางเนี่ยจะต้องใส่วิกที่โกนหัวตรงกลางเหมือนกับผู้ชายแก๊งคาบุกิก็เลยบอกว่า อ่า ก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจริง งั้นกูก็ให้ตัวนางคาดผมบังหัวเหม่งเอานะ win-win ทั้งสองฝ่าย และสุดท้ายคนดูก็ตีกันแย่งขอซื้อตัวนางอยู่ดี สุดท้ายรัฐบาลเมจิเข้ามาก็เลยยอมแพ้แล้วก็บอกว่า อ่ะมึงอยากทำอะไรทำเลยอ่ะมึงจะเอาผู้หญิงมาเล่นก็ได้ ผู้ชายก็ได้ อะไรก็ได้ และถึงแม้ว่านักแสดงหญิงเนี่ยจะสามารถขึ้นมาบนเวทีได้ แต่คอนเซปต์ของโอนากาตะนั้นก็ยังดำรงมาจนถึงทุกวันนี้ว่ามันจะต้องเป็นผู้ชายแสดง โดยก็คือเป็นไปตามชื่อเลยว่าผู้ชายที่รับบทเป็นตัวนางเนี่ยจำเป็นจะต้องแสดงท่าทางการพูดแบบเดียวกับผู้หญิง สวมชุดแบบผู้หญิง โอนากาตะนั้นถูกมองว่าเป็นบทบาทที่ต้องอาศัยความสามารถอย่างมากในการแสดง เป็นตำแหน่งที่เหมือนกับการได้ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของการเป็นนักแสดงคาบุกิ ทำให้นักแสดงผู้ชายที่ฝึกมานั้นเนี่ยไม่ได้อยากทิ้งความพยายามของตัวเอง หรือว่าศักดิ์ศรีของการเป็นนักแสดงของตัวเองไป เพราะว่าถือว่านักแสดงที่เป็นโอนากาตะนั้นถูกฝึกมาอย่างหนัก รวมไปถึงการที่มันมีความ erotic สูง ก็เลยถูกมองว่ามันอาจจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้หญิงที่มาแสดงได้ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นใจความสำคัญของบทสนทนาของเราในวันนี้ เป็นคอนเซปต์ที่ถูกส่งมาจนถึงยุคของเฟมบอยในปัจจุบัน นั่นก็คือการที่บทบาทของโอนากาตะนั้นไม่ใช่การแสดงออกมาให้เหมือนผู้หญิงในชีวิตจริง แต่เป็นตัวละครที่เหมือนกับภาพของผู้หญิงในเชิง aesthetic ซึ่งผู้เสพนั้นสามารถจ้องมองและชื่นชมได้โดยไม่ได้มีข้อผูกมัดที่มากับค่านิยมหรือบรรทัดฐานของความจริง การมีอยู่ของโอนากาตะนั้นทำให้โดยวัฒนธรรมแล้ว ญี่ปุ่นมองความงามของเพศ หรือในหน้าที่นี้เนี่ยก็คือความเป็นผู้หญิงหรือความเป็นผู้ชายนั้น แยกออกมาจากการเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่เป็นบทบาททางชีวภาพ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับพื้นฐานว่าทำไมในหลาย ๆ ครั้งเวลาเราอ่านบทของผู้หญิงในงานเขียนแล้วมันจะต่างกับชีวิตจริง ตัวละครผู้หญิงไม่ได้มีขึ้นมาเพื่อแสดงบทผู้หญิง แต่เป็นเหมือนเครื่องมือแสดงความเป็นผู้หญิงในเชิงนามธรรมมากกว่า พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยรูปแบบการแสดงออกเชิงนามธรรมอันนี้กับชีวิตจริงเนี่ยมันค่อยๆไหลรวมกัน และสามารถสื่อออกมาถึงทั้งสองทางในเวลาเดียวกันได้ กลายเป็นแฟนตาซีอีกรูปแบบหนึ่งไปคำว่าโอโตโคโนโกะหรือว่าสาวดุนเนี่ยไม่ได้มีการบันทึกแน่ชัดว่ามันโผล่ขึ้นมาจากไหน หรือใครคือคนที่เริ่มใช้คำนี้ การใช้งานที่เก่าที่สุดที่เราหาได้นั้นมาจากเว็บ ทูชานในช่วงปี เก้าสิบ ที่ผู้คนนั้นเริ่มมีการสร้าง community ของคนที่สนใจสิ่งใกล้ๆกันในอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็แน่นอนว่ามันมาจาก community โอตาคุที่มีการพูดคุยถึงตัวละครต่างๆในอนิเมะหรือว่ามังงะ เท่าที่เราอ่านๆดูเนี่ย ตัวที่เป็นตัวจุดประกายของไอเดียนี้นั่นก็คือรันมะหนึ่งส่วนสองกิมมิคของรันมะนั่นก็คือการที่มันจะกลายเป็นผู้หญิงทุกครั้งที่โดนน้ำ สิ่งนี้ก็ spark คอนเซปต์ของโอโตโคโนโกะขึ้นมาในความนิยมวงกว้างอย่างเต็มตัว ด้วยความที่รันมะเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มเห็น appeal ของตัวละครที่ดูเป็นผู้หญิงแต่จริงๆแล้วเป็นผู้ชาย ในตอนนั้นคำว่าโอโตโคโนโกะนั้นเป็นเหมือนสแลงอินเทอร์เน็ตทั่วไป และไม่ได้เป็นคำที่ใช้กันแพร่หลายขนาดนั้น แต่ต่อมาในปี สองพันห้า เกม Visual Novel ที่มีชื่อว่าโอโตเมวะโบคุนิโคอิชิเทรุหรือที่เรียกสั้นๆว่าโอโตโบคุถูกสร้างและจัดจำหน่ายโดยค่าย Caramel Box และขึ้นแท่นเป็น best selling อันดับ สอง ในปีนั้น เนื้อหาของเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีใจความสำคัญอะไรกับหัวข้อของเราขนาดนั้น เพราะมันก็คือเกมจีบสาวฮาเลมตามปกติ คือชื่อมันแปลตรงตัวว่าสาวๆมาตกหลุมรักผม พอจะนึกภาพกันออกแล้วนะว่าจุดประสงค์ของเกมนี้คืออะไร แต่ความ unique ของเกมนี้เนี่ยคือการที่ตัวเอกเป็นผู้ชายที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงเข้าไปอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วน ซึ่งคือพระเอกมันเป็นโอโตโคโนโกะนั่นแหละ ถ้ามองเป็น visual novel ธรรมดาเนี่ยก็คงไม่ได้แปลกอะไร แต่เกมนี้ดันเป็นเกมที่มีฉากแซบนัวระหว่างพระเอกในชุดผู้หญิง โดยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ทำให้คนหันมามองโอโตโคโนโกะในแง่มุมทางเพศมากขึ้น และไม่ใช่เพียงแค่ตัวละครที่ดูหน้าตาน่ารักเท่านั้น เป็นเหมือนกับแม่พิมพ์ และเป็นเหตุผลว่าทำไมโอโตโคโนโกะทุกวันนี้ที่เราเห็นกันในอนิเมะเนี่ย มักจะมี sex appeal ที่สูงกว่าตัวละครทั่วไป โอเค เรามา pause ประวัติฝั่งญี่ปุ่นเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเริ่มไหลรวมไปในรูปแบบของ internet culture ที่ไม่ได้แค่มาจากญี่ปุ่นละ โดยในฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีแนวคิดที่ค่อนข้าง binary กับฝั่งเอเชียค่อนข้างมาก จะไม่ได้มีคอนเซปต์ของการที่ผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิงหรือผู้หญิงแต่งเป็นผู้ชาย ให้เห็นได้บ่อยมากนักในประวัติศาสตร์ งาน research ส่วนมากที่เราเห็นเนี่ยเขาก็จะ reference กลับไปที่ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย ที่มีแฟชั่นรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมขึ้นมา แฟชั่นนั้นถูกเรียกว่ามักกะโรนีได้ยินไม่ผิด มันอ่านว่ามักกะโรนีแบบมักกะโรนีเดียวกับที่มันเป็นพาสต้า คือคำเดียวกันเลย ในสมัยนั้นเนี่ยผู้ชายอังกฤษที่เพิ่งกลายเป็นผู้ใหญ่นั้นมักจะออกเดินทางไปในยุโรปไปจบลงที่อิตาลี แล้วก็ได้ลองกินมักกะโรนี ซึ่งไม่ใช่พาสต้าที่เป็นที่รู้จักกันในอังกฤษสมัยนั้นนะนะทำให้หนุ่มๆที่กลับมาจากการผจญภัยเนี่ยจะเรียกตัวเองว่าอยู่ในมักกะโรนีคลับ ยิ่งพูดยิ่งตลกอะ และคำว่ามักกะโรนีเนี่ยก็กลายมาเป็นสแลงที่เอาไว้เรียกแฟชั่นที่ทันสมัย feel แบบลูกไม้อันใหม่นี้ที่ได้มาจากปารีสมันมีความมักกะโรนีมากๆ อะไรทำนองนี้ หนุ่มๆในแก๊งมักกะโรนีเนี่ยเขาก็มักจะแต่งตัวในชุดที่เรียกได้ว่าฟรุ้งฟริ้งกว่าชุดที่ผู้ชายอังกฤษทั่วไปควรจะใส่ เช่นกางเกงที่พอดีตัว โค้ทที่มีสีสันสดใส ถุงเท้าลายลูกไม้ รองเท้าติดเพชร มีโบอันใหญ่ ติดช่อดอกไม้ไว้บนเสื้อเยอะๆ หรือว่าใช้คราวัตลูกไม้แทนผ้าเรียบๆ ผู้ชายในตอนนั้นเนี่ยพอเดินทางไปในยุโรปก็จะต้องผ่านฝรั่งเศส ได้ไปรับเอาวัฒนธรรมและความนิยมของฝรั่งเศสในยุคนั้น ที่เน้นไปที่ความเยอะแยะของลูกไม้แล้วก็เครื่องประดับต่างๆ ต่างจากอังกฤษตอนนั้นที่กำลังโปรโมทให้ผู้ชายนั้นแต่งตัวด้วยผ้าที่เรียบขึ้น แล้วก็ไม่มีสีสันมากจนเกินไป แต่แก๊งมักกะโรนีเนี่ยก็อยู่ไม่ได้นานมากนัก ก่อนที่ความนิยมจะลดลงแล้วก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ มาเจอกันอีกทีในยุค หกสิบ และ เจ็ดสิบ ที่พังแฟชั่นและฮิปปี้นั้นได้รับความนิยมเป็นวงกว้าง ทำให้เพิ่มความนิยมของการแต่งตัวในชุดที่ไม่เจาะจงเพศ การแต่งหน้า รวมไปถึงการแต่งตัวด้วยชุดที่มีความเป็นผู้หญิง แม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นผู้ชายก็ตาม โดยเฉพาะในอเมริกาที่มีการรณรงค์เรื่อง แอล จี บี ที แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยคนที่แต่งตัวแบบนี้นั้นก็ยังคงอาศัยอยู่ใน community เล็กๆ และยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในค่านิยมสังคมทั่วไป ส่วนมากคนที่ adopt การแต่งตัวเสื้อผ้าสไตล์ผู้หญิงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายในกลุ่ม แอล จี บี ที ที่มักจะแต่งตัวสไตล์หวานๆ หรือมีท่าทีที่นุ่มนิ่มหน่อย ผู้ชายเหล่านี้เนี่ยเรียกว่า effeminate men effeminate นั้นหมายถึงการทำให้เป็นผู้หญิง ดังนั้น effeminate men ก็คือผู้ชายที่ทำตัวเป็นผู้หญิงนั่นเอง และกลายเป็นสแลงคำว่า femboy ที่ถูกหยิบขึ้นมาใช้ในช่วงยุค เก้าสิบ เป็นคำที่ใช้ในเชิงดูถูก และเหยียดผู้ชายที่ทำตัวไม่สมกับเป็นชายแท้อะไรประมาณนั้น มาจนถึงช่วงยุค สองพัน ที่อินเทอร์เน็ตนั้นเริ่มแพร่หลาย ความนิยมของคนกลุ่มที่ชื่นชอบ femboy และคนที่เป็น femboy เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นมากๆ ทั้งในฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก โดยความนิยมอันนี้เนี่ยมากับการที่วงการอนิเมะนั้นกลายเป็นสื่อ mainstream มากขึ้น และมีfanbase ที่ใหญ่มากๆในอินเทอร์เน็ต ตัวละครอย่าง Astolfo ใน Fate หรือว่า Felix ใน Re:Zero เป็นที่รู้จักและมีคนชอบเป็นจำนวนมหาศาล รวมไปถึงการมีอยู่ของสตรีมเมอร์อย่าง Finster หรือว่า VTuber ชายที่ใช้โมเดลเป็นผู้หญิง นั่นก็ทำให้คอนเซปต์ของ femboy นั้นกลายเป็นคอนเซปต์ที่พบเห็นได้ทั่วไปมากขึ้นมากๆ แล้วทำไมอินเทอร์เน็ตถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ femboy มันได้รับความนิยมเป็นวงกว้างมากขึ้น คำตอบสั้นๆ ก็คือเรื่องของการมองเห็น ตรงนี้เราคงจะต้องเรียกมาพูดถึง internet culture กันสักหน่อย การปรากฏขึ้นของอินเทอร์เน็ตนั้นมาพร้อมกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน โดยไม่เปิดเผยตัวตน เมื่อคนคนหนึ่งก้าวเข้ามาสู่โลกอินเทอร์เน็ต คุณจะเป็นใครก็ได้ เพราะว่าคนที่อยู่อีกฟากหนึ่งของจอนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าเราเป็นใคร หน้าตายังไง ทำอะไร อายุเท่าไหร่ เพศอะไร อันนี้คงเป็นคอนเซปต์ของ anonymity ที่ทุกคนเข้าใจกันดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ตามมาที่เราคิดว่ามันน่าสนใจเนี่ยก็คือเกมนั่นเอง เกมนั้นเป็นสื่อบันเทิงที่ขยายตัวเร็วที่สุดในบรรดาสื่อทั้งหมดตั้งแต่ประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติมีขึ้นมา และขึ้นมาเป็น industry ที่ทำเงินมากที่สุดในโลกตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวสตรีมเมอร์ e-sport และคนที่ทำเกมเอง สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมองข้ามไปเวลาพูดถึงผลกระทบของการเล่นเกมเนี่ย มันคือเกมเนี่ยมันเปลี่ยนวิธีที่เรามองการเข้าสังคม หลายๆคนนั้นอาจจะเข้าสังคมด้วยความเป็นตัวเอง ในโลกของความเป็นจริงเป็นยังไงในเกมก็เป็นอย่างนั้น แต่สำหรับอีกหลาย ๆ คนนั้นเข้ามาสู่ในโลกของเกม เพราะว่าอยากที่จะเป็นอย่างอื่น คือมันก็มีเหตุผลนะว่าทำไมเกม อาร์ พี จี มันถึงขายได้ตลอดไป มีทฤษฎีอันนึงที่เราคิดว่ามันอธิบายปรากฏการณ์ของ femboy ได้ดีมากๆ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Proteus Effect Effect Proteus นั้นถูกนำมาเสนอครั้งแรกโดยนักวิจัยนิกยีและเจเรมีเบเลนสันแห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในเดือนมิถุนายนในปี สองพันเจ็ด โดยยืมชื่อมาจากเทพ Proteus ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่าง และคำว่า Protean ในภาษากรีกซึ่งแปลว่าซึ่งเปลี่ยนแปลงได้ โดยงานวิจัย Proteus Effect นั้นโฟกัสการวิจัยไปที่ผลทางพฤติกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของอวตาร อวตารในที่นี้นั้นหมายถึงตัวละครที่เราเลือกมาเล่นในเกม ซึ่งงาน research อันนี้เนี่ยให้หลักฐานว่าผู้เล่นนั้นมักจะเปลี่ยนท่าทางหรือการวางตัวให้ตรงตาม stereotype ของตัวละครที่เราเลือกมาเล่น ผู้หญิงที่เล่นตัวละครชายอาจจะพูดจาห้าวมากขึ้น ผู้ชายที่เล่นตัวละครหญิงอาจจะพูดจาหวานมากขึ้น อะไรประมาณนี้ โดยทฤษฎีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถพูดได้ว่าคนที่เล่นตัวละครที่มีความน่ารัก ก็จะรู้สึก encourage ที่จะทำตัวน่ารักไปด้วย ในพื้นที่ของการเล่นเกมเนี่ยโดยเริ่มแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวละครผู้หญิง แต่พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเหล่า game dev ทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มคิดได้ว่าผู้ชายเนี่ยมันจะอยากดูผู้ชายวิ่งไปมาตลอด สี่สิบ ชั่วโมงในการเล่นเกมจริงวะ เกมยุคหลังๆเนี่ยจึงเริ่มมีตัวละครผู้หญิงโผล่มาให้เห็นเยอะขึ้น และทำให้เกิด Proteus Effect มากขึ้น ผู้ชายที่เล่นตัวผู้หญิงในตอนแรกนั้นก็อาจจะเริ่มแค่ feel แบบถ้ากูจะต้องดูหลังใครยิงปืนไปอีก สี่สิบ ชั่วโมง งั้นกูดูหลังตัวละครผู้หญิงก็ดูจะ appealing มากกว่า แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะเริ่มซึมซับท่าทางการพูดและความเป็นผู้หญิงของตัวละครนั้นๆมา เอาล่ะ ในมุมนี้หลายคนก็อาจจะแบบ
โอ้ย ผมเป็นผู้ชาย เล่นตัวผู้หญิงก็ไม่ได้อยากจะเป็นเฟมบอยซะหน่อย
ซึ่งก็ถูก Proteus Effect นั้นมีผลเพียงแค่ในระดับผิวเผินเท่านั้น มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนของผู้เล่นหรือว่าส่งผลในระยะยาวได้ แต่สำหรับคนที่ลึกๆแล้วเนี่ยมีความสนใจหรือมีความชอบความเป็นผู้หญิงอยู่นั้น คนเหล่านี้ก็จะได้รับการ encourage ให้ลองอะไรแบบนี้ดู ความเป็นผู้ชายหรือว่าความเป็นผู้หญิงในสังคมเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงออกซึ่งตัวตน โดยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเพศสภาพของคนคนนั้น สังคมมนุษย์เราเนี่ยตั้งอยู่บนหลัก binary มาอย่างยาวนาน ดังนั้นคนจึงเลือกที่จะจำแนกการกระทำท่าทาง การวางตัวและการแต่งตัวออกเป็นผู้หญิงและผู้ชาย โดยค่านิยมรวมๆ femininity นั้นก็เป็นตัวแทนของความสวยงาม ความน่ารัก แต่ในเวลาเดียวกัน femininity ก็ยังถูกมองว่ามันด้อยกว่า masculinity หรือว่าความเป็นผู้ชาย ทำให้พอมาถึงยุคนี้ที่สังคมมันไม่ได้มีการจำกัดตัวตนรุนแรงแบบสมัยก่อนเนี่ย มันง่ายกว่ามากๆที่ผู้หญิงจะได้ลองทำในสิ่งที่เป็น masculine ไม่ว่าจะเป็นการใส่กางเกง ตัดผมสั้น วางตัวห้าวหรืออะไรก็ตาม มันเป็นที่ยอมรับได้ง่ายกว่ามากๆ เพราะโดยนัยแล้วเนี่ยความเป็นผู้หญิงนั้นอยู่ต่ำกว่าความเป็นผู้ชาย และสร้างความขัดแย้งให้สำหรับผู้ชายที่อยากจะลองใส่อะไรน่ารักน่ารักหรือว่าชอบของที่มันน่ารักน่ารัก เอาง่ายๆแค่นึกภาพผู้ชายใส่กระโปรงที่แบบเรียบๆเลยนะ ไม่ต้องแบบว่ามีลูกไม้หรืออะไร เราคิดว่าในสังคมทุกวันนี้ก็ยังมีคนมองผู้ชายที่ใส่กระโปรงว่าแปลก ทั้งๆที่เกินกว่าครึ่งของผู้หญิงที่เดินไปเดินมาในท้องถนนเนี่ยก็ใส่กางเกง ก็คือสังคมเรามันสองมาตรฐานนะนะ คือในความเป็นจริงเรื่องแบบว่าเหตุผลว่าทำไมผู้ชายไม่สามารถใส่กระโปรงได้เนี่ยมันมีเหตุผลที่ลึกกว่านั้นในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็อะไรอื่นๆอีกหลายอย่าง แต่ไม่ได้ relevant กับเราในวันนี้ เอาล่ะ ทีนี้เราก็คงจะพอเข้าใจแล้วว่าทำไมจำนวนของ femboy หรือว่าความนิยมของโอโตโคโนโกะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจากไหน แต่สิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันคือมุมของคนที่อยากจะเป็นโอโตโคโนโกะหรือว่าคนที่อยากจะเป็น femboy มันก็จะมาถึงคำถามต่อมาที่ถามว่าและ appeal ของ femboy สำหรับคนที่เสพนั้นคืออะไร เพราะถ้ามันมี supply เนี่ยแปลว่ามันก็จะต้องมี demand ซึ่งในที่นี้เนี่ยคำตอบมันก็อาจจะง่ายแค่ว่าก็ชอบดูของน่ารักน่ารักก็จบ แต่จริงๆมันมีข้อมูลที่ลึกกว่านั้น เพราะว่าถ้าให้สมมุติเนี่ยถ้าคุณชอบของน่ารักน่ารักแบบนั้นก็ดูผู้หญิงแต่งตัวน่ารักน่ารักก็ได้มีเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมด ทำไมต้องเป็นผู้ชายสำหรับคนกลุ่มหนึ่งก็คงต้องบอกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ จะผู้หญิงผู้ชายถ้าน่ารักกูก็โอเคทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคนส่วนมากที่เราเจอใน Reddit feel แบบ there's a hole there's a way ออกนอกเรื่องแบบหนึ่งก็คือเราไปไถ Reddit แบบ subreddit femboy หรือว่าไปอะไรอย่างงี้ก็คือหาข้อมูลตามปกติใช่ไหมเราก็ไปเจอโพสต์หนึ่งใน subreddit curse comment ที่เป็นคนตั้งกระทู้ถามว่าผมเนี่ยชอบ femboy ที่มี Jimmy Jangas แล้ว kink นี้เรียกว่าอะไร เราก็มีคนมาตอบว่า ก็เรียกว่าผู้หญิงไงไอ้ลิงสมองถั่ว คือกูแบบนั่งขำอยู่นานมากมันตลกอ่ะ <laughs> ทำไมมึงถึงมีคำถามนี้ จริงๆ fun fact นะมันมี kink เฉพาะของคนที่ชอบ femboy ที่มีจิมมี่แจงกาหรือว่าผู้ชายที่มีจิมมี่แจงกาซึ่งชื่อคือกูพูดไม่ได้เพราะว่าถ้ากูพูดแล้วกูน่าจะโดน YouTube ยิงทันที เพราะฉะนั้นก็ไปหาดูเอาเองจ้ะ โอเคพอแล้วเรากลับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า การจะทำความเข้าใจกับมุมคนเสพนั้นเราต้องย้อนกลับไปที่โอนากาตะของวงการคาบุกิ และคอนเซปต์ที่พูดไปถึงว่า femininity ของ femboy หรือโอโตโกโนโกะเนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเลียนแบบผู้หญิงในโลกความเป็นจริง แต่เป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงที่มันเป็นคอนเซปต์ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยตัวละครโอโตโกโนโกะนั้นดูเป็นผู้หญิงมากกว่าตัวละครผู้หญิงซะอีก สิ่งนี้ทำให้มันเอื้อต่อการสร้างแฟนตาซีที่ไม่เกิดความขัดแย้งกับภาพจำในความเป็นจริง สำหรับบางคนเวลาเสพสื่อเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าผู้หญิงในนี้เนี่ยมันไม่เห็นจะเหมือนกับผู้หญิงในชีวิตจริงเลย การเสพโอโตโคโนโกนั้นจึงเป็นทางออกที่ appealing มากกว่า ในเชิงความรู้สึกหรือการรับรู้โดยรวมเนี่ยมันคือการที่ตัวละครนั้นๆไม่เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ยังมี feminine trait ที่ไม่ยึดโยงกับโลกของความเป็นจริง บวกกับการที่ส่วนมากแล้วเนี่ยตัวละครโอโตโคโนโกนั้นแสดง sex appeal และความเป็นผู้หญิงออกมาสูงกว่าคนที่เราจะพบเจอได้ในชีวิตจริงอย่างมากทำให้คนเสพนั้นรู้สึกว่ามันได้ feel มากกว่า ในระหว่างที่เรา research เนี่ยเราไปเจออีกเหตุผลหนึ่งที่เราคิดว่ามันน่าสนใจกว่ามานั่นก็คือการที่สมองของคนเราเนี่ย operate ด้วยการจัดหมวดหมู่ของสิ่งของต่างๆ โดยธรรมชาติแล้วไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหน ถ้ามีสมองแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะใช้วิธีนี้เพื่อให้เอาชีวิตรอด นึกย้อนกลับไปในสมัยที่เรายังเป็นลิงหุยหุยอยู่ในป่า ในยุคสมัยของการล่าสัตว์เนี่ยมีมนุษย์หุยหุยคนหนึ่งไปเจอกับเห็ดที่มีสีสันสดใส ก็เลยหยิบขึ้นมากิน และหลังจากนั้นหุยหุยคนนั้นก็ล้มป่วย และเมื่อเขาหายป่วยแล้วเนี่ยหุยหุยคนนั้นก็จะไม่กล้ากินเห็ดที่มีสีสันแบบนี้อีกเลย เพราะว่าสมองของเขาได้ทำการวางมันลงไปอยู่ในหมวดหมู่ของสิ่งที่กินไม่ได้ เพื่อให้หุยหุยคนนี้ไม่ต้องเสี่ยงที่จะล้มป่วยจากการกินเห็ดสีสันสดใสอีก และมีชีวิตต่อไปอย่างยืนยาว พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นเหตุผลเดียวกันกับว่าทำไมคนเรามักจะกีดกันคนที่แตกต่างจากสังคมทั่วไปออก เพราะว่าสมองของเราเนี่ยเมื่อไม่สามารถวางสิ่งนี้ลงไปในหมวดหมู่ไหนได้ เราจึงไม่สามารถรู้ได้ว่ามันปลอดภัยหรือไม่ แต่เพราะว่าคนด้วยกันเองนั้นมีรายละเอียดและแง่มุมอื่นๆ ให้สมองเราประมวลผลอีกมาก การทำความรู้จักพูดคุย และทำความเข้าใจนั้น ก็จะค่อยๆทำลายความรู้สึกไม่สบายใจอันแรกนี้ออกไป สิ่งนี้เรียกว่า cognitive dissonance เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นเวลาเราไปเจอกับสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่เข้าใจ ใช้ได้กับสิ่งที่เป็นทั้งกายภาพแล้วก็นามธรรม เป็นอาการเดียวกับที่ก่อให้เกิด uncanny valley นั่นแหละ แต่เพราะว่ามนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยได้รับการสอนข้อมูลพื้นฐานที่เป็น database ในการจำแนกประเภทมาตั้งแต่เกิดที่หลากหลายและมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละยุคสมัยทำให้เรามีการแยกประเภทที่ละเอียดขึ้นดีขึ้น ดังนั้นเราจึงสามารถเข้าใจได้ว่าแม้ว่าของชิ้นนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถจัดหมวดหมู่ใหญ่ให้มันได้ เราก็ยังมีความเข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อชีวิตของเรา และอาจจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้าม หรือก็คือกลายเป็นความสนใจแทน ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ สมมติคุณกำลังนั่งไถเว็บไซต์ที่มีชื่อขึ้นต้นด้วย N ลงท้ายด้วยไต อันนี้จินตนาการเอานะว่าคุณไม่เคยเห็น femboy มาก่อน คุณกำลังมองหาเรื่องที่จะทำให้รู้สึกสปรือสปาขึ้นมา แล้วคุณก็ไปเห็นเข้ากับรูปปกผู้หญิงแสนแซ่บ แต่พอเหลือบตามองมุมซ้ายล่างของปกก็เจอกับส่วนนูนที่มันไม่ใช่แบบที่คุณเคยเห็นมาก่อนนี่นา คุณรู้ทันทีว่าสิ่งนี้เนี่ยคืออะไร แต่ในเวลาเสี้ยววินั่นเองเนี่ยข้างในสมองของคุณกำลังพยายามจัดหมวดหมู่ของสิ่งใหม่สิ่งนี้ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เอาล่ะวันนี้เรากำลังดูอะไรกันอืมสิ่งนี้ไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอน ผู้หญิงไม่มีส่วนนูนอันนี้อืมผู้ชายหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าใช่ ถ้าเป็นผู้ชายมันก็ต้องไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ อืมงั้นเราลองคิดดูใหม่อีกทีเผื่อเราจะได้คำตอบ และสมองของคุณก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา จนอีกส่วนหนึ่งของระบบความคิดคุณนั้นอ่านกระบวนการการคิดวนไปวนมาอันนี้ว่า เอาล่ะ ในเมื่อแกทบทวนมันหลายรอบขนาดนี้ มันต้องเป็นของที่น่าสนใจแน่ๆแบบเรียบร้อย นิ้วคุณกดคลิกเข้ามาซะแล้ว เพียงเท่านี้คุณก็สามารถตกเป็นทาสของเฟมบอยได้เช่นกัน
<laughs> นี่กูทำอะไรลงบนอินเทอร์เน็ตนี้
สิ่งนี้เป็นอาการเหมือนกับ morbid curiosity ที่คนเราอาจจะอยากเห็นของที่เราไม่ควรเห็น ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวละครโอโตโคโนโกะนั้นมักจะติดตาใครหลายคน หรือว่าเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าดูแล้วจำตัวละครตัวนี้ได้ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยๆเนี่ย ความสนใจอันแรกนี้ก็ถูก develop ขึ้นมากลายเป็นความชอบส่วนตัวของเราไป ในทุกๆ cliché เนี่ยมันย่อมมีปัญหาของมัน และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของ cliché ทุกอันเนี่ยเราคิดว่ามันก็คือเรื่องที่คนดูไม่สามารถแยกมันออกจากความจริงได้ แต่โดยพื้นฐานของโอโตโคโนโกะนั้น เท่าที่ research มาเนี่ยก็พบว่า femboy นั้นไม่ได้เจอปัญหานี้มากเท่ากับ cliché อื่นๆที่เราเคยพูดไปในคลิปก่อนๆ ด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่า nature ของโอโตโคโนโกะนั้นถูกมองว่าเป็นแฟนตาซีหรือว่าเป็น kink ตั้งแต่แรก จึงไม่ค่อยถูกเอามา apply กับชีวิตจริงขนาดนั้น ไม่ได้แปลว่าไม่มี แค่บอกว่าไม่เยอะ แต่เราคิดว่าปัญหาของโอโตโคโนโกะที่เราอยากจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราคิดว่าน่ากลัวกว่า แล้วก็เป็นปัญหาที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือการที่ตัวละครโอโตโคโนโกะในสื่อหลายอย่างเนี่ยเป็นผู้เยาว์เอาล่ะอย่าเพิ่งโวยวายเราคิดว่าปัญหานี้เนี่ยคือใช้ได้กับทุกพื้นที่ที่มีการแสดงตัวละครที่เซ็กซี่โดยเฉพาะวงการอนิเมะ โดยอันนี้พูดแบบไวๆนะ สาเหตุของสิ่งนี้มันคือมาจากการที่ค่านิยมในปัจจุบันนั้นยังมองว่าความอ่อนเยาว์ความบริสุทธิ์และความไร้เดียงสาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าดึงดูด ส่วนตัวเราไม่ได้มองว่าค่านิยมเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดที่จะชอบคนที่ดูใสๆน่ารักน่ารักหรืออะไรทำนองนี้ แต่ในหลายๆครั้งเนี่ยความชอบอันนี้มันเลยเถิดและล้ำเส้นลงไปจนรู้ตัวอีกทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่สมควรที่จะเสพอีกต่อไป จะไม่ลง detail มากไปกว่านี้แล้วละกัน เพราะว่าแค่นี้ YouTube ก็ปิดการมองเห็นคลิปกูมากพอแล้ว แต่อยากให้เข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาจริงๆที่มันก่อตัวมานานแล้วก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆในสังคมอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็เริ่มลามออกมาในชีวิตจริงให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นก็ถือโอกาสนี้เลยละกันว่าของพวกนี้เลิกได้เลิก ต่อให้เสพเพราะว่าไม่ได้สนใจอายุก็ตั้งคำถามกับมันเถอะว่าสมควรแล้วหรือเปล่า คนทำสื่อมีความรับผิดชอบในการผลิตก็จริง แต่คนเสพเองก็ต้องเสพอย่างมีสติ แล้วก็มีจรรยาบรรณด้วย อ่ะตึงเลยทีนี้ การที่โลกอินเทอร์เน็ตนั้นผู้คนสามารถละทิ้งความเป็นจริงไปได้สำหรับผู้ชายหลายๆคนการได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ของโอโตโกโนโกะหรือว่า femboy นั้นก็เป็นเหมือนกับพื้นที่ปลอดภัยที่จะได้เสพอะไรน่ารักน่ารักหรือทำความเข้าใจกับความชอบของตัวเองที่ไม่สามารถแสดงออกมาได้ในชีวิตจริง หรือว่าจะเป็นการหลบหนีจากแรงกดดันของสังคมที่วาดเอาไว้ว่าผู้ชายนั้นต้องเข้มแข็ง ไม่สามารถแสดงความรู้สึก ไม่สามารถมีท่าทีอ่อนโยน ไม่สามารถแสดงออกซึ่งความรู้สึกหรือความยากลำบากในจิตใจได้ หรือบางทีมันอาจจะเป็นแค่การชอบของน่ารักน่ารักก็ได้ เราเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ใส่รองเท้าผ้าใบมาแล้วก็ผูกเชือกรองเท้าสีชมพู เพื่อนคนนี้เนี่ยชอบของสีชมพูใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้ว เราก็เลยทักว่าเฮ้ยรองเท้าน่ารักว่ะผูกเชือกสีชมพูด้วย คือเราเนี่ยจริงใจกับการชมมันนั้นแล้วเพื่อนก็รู้แล้วว่ากูไม่ได้ล้อแต่เพื่อนเราอะตอบกลับมาว่าเชี่ยมันดูผู้หญิงไปเปล่าวะหรือว่ากูควรเปลี่ยนแล้วสุดท้ายวันต่อมามันก็เปลี่ยนเชือกรองเท้าซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยก็คือเป็นผู้ชายธรรมดาที่ชอบผู้หญิงเนี่ยแหละไม่ได้มีอะไรแค่ชอบสีชมพูเฉยๆซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็ไม่แฟร์เท่าไหร่เพราะว่าก็เขาแค่ชอบสีชมพูแล้วมันจะเป็นอะไรวะถ้าผู้ชายคนไหนที่ชอบของน่ารักน่ารักเราไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากผู้ชายท่านไหนอยากจะทำเล็บย้อมผมไว้ผมยาวใส่กระโปรงแต่งหน้าทาปากหรือทำอะไรก็ตามที่สังคมบอกว่าไม่สมควรกับการที่ผู้ชายจะทำเราก็ขอบอกตรงนี้เลยว่า
จงไป จงปิดคลิปนี้แล้วออกไปทัชการ์ดในชุดกระโปรงฟูฟ่องและหูแมว
คือทำไปเถอะถ้ามันไม่เดือดร้อนใครแล้วมีความสุข การใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยมันก็ยากพออยู่แล้ว ดังนั้นทำอะไรแล้วมีความสุขเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ทำไปเถอะ เชี่ยคำคมลิสตาปะเอาจริงๆ คือเลือกทำคลิปนี้เพราะว่าแบบข้อมูลไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เนื้อหามันค่อนข้างเบาสมองกว่าปกติ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกด sub เข้ามานั่งเล่นในห้องของลิสตากันได้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ ช่วงนี้ยุ่งยุ่งยมยมๆเนื่องจากติดเกม แล้วก็กำลังจะซื้อคอนโดใหม่ เป็นความภาคภูมิใจของเรามากที่สามารถจะมีห้องของลิสตาที่เป็นแบบห้องของกูจริงๆอะแต่ตอนนี้คือไม่มีปัญญาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคือมีแค่โต๊ะกับเตียง และนั่นก็นำเรามาสู่การอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองประจำวันวันนี้ ก็คือเรามี plan ที่จะเปิด Membership ในเร็วๆนี้ ง่ายๆก็คือหาตังค์มาผ่อนคอนโดนั่นเองเราเล่นจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ คือตั้งใจจะทำตั้งแต่ ห้าพัน sub แล้วแต่ว่าพัดมาโดยตลอด ใครที่อยากสนับสนุนช่องเราเนี่ยก็รอติดตามกันได้ คิดว่าจัดแจงอะไรเสร็จแล้วก็คงจะประกาศใน Community Post อีกทีหนึ่งคลิปนี้สั้นกว่า สามสี่ คลิปที่ผ่านมา จริงๆ ไม่ค่อยชัวร์ว่าคนดูเนี่ยชอบคลิปยาวประมาณไหน เพราะว่าคลิป Silent Hill ที่ซัดไปเกือบชั่วโมงก็คือคนดูไม่จบเยอะมาก ไม่รู้ยาวไปหรือเปล่า แอบเศร้านิดหน่อยด้วยเพราะว่าโดน YouTube ปิดการมองเห็นคลิปนั้น แต่เอาเถอะแค่ได้อ่านคอมเมนต์คนดูก็ชื่นใจ จักจี้ ยังไงก็มาช่วยกันผ่อนคอนโดและช่วยลิสตาซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่กันได้ แค่ทุกคนกดเข้ามาดูก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องอย่างมากๆแล้ว ดังนั้นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ ใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ส่งไปให้เพื่อนฝูงดูได้ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ชอบไม่ชอบมีข้อติติงยังไง หรือมีความคิดเห็นอะไรกับเฟมบอยและโอโตโคโนโคก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้ ใครอยากติดตามผ่านช่องทางอื่นก็มี Twitter ที่เอาไว้วาดรูปเล่น แต่ก็ไม่ค่อย active เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้หมดแรงแล้ว ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย